สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแพ็คพัสดุกันนะคะ มาดูชื่อผู้ส่งนะคะ ชื่อเด็กหญิงประภาวรรณใจหวังนะคะ อยู่บ้านเลขที่ หกสิบทับหนึ่งสี่สอง หมู่บ้านรัฐนันนะคะ หมู่หนึ่งตำบลคูขวางอำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานีหนึ่งสองสี่ศูนย์ค่ะ ส่งไปถึงเด็กหญิงเมียกรนะคะ โอเคค่ะ แล้วก็จะมีชีสนะคะ แล้วก็มีสลาม อันนี้เราแพ็คไว้นะคะ เพราะว่าถ้าเกิดใส่ไปเลยมันจะน่าเกลียดเกินไป มา ถ้าอย่างนั้นเรามาใส่อันนี้กันเลยนะคะ ชีวิตช่างลำบาก อะ อุ๊ยชะ โอเคค่ะ เนี่ยนะคะ ก็โปรโมทสลามด้วยดีเลยไหม <laughs> ไม่ดีหรอกมั้ง มา เราก็จะเอาเออสลามนะคะ ใส่เข้าไปในถุงพัสดุนะคะ ใส่อันแรกลงไปแล้วนะคะ ใส่อันที่สองลงไปเลย ตามไปเลยนะคะ ที่เหลือก็เป็นชีสนะคะ ชีส เขียนไว้ว่าแกะอ่านด้วยนะ โอเค ใส่ลงไปเลยนะคะ นี่นะคะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ <laughs> อุ๊ย เป็นสีขาวทั้งหมดเลยนะคะ โอเคค่ะ เราก็จะมาแม็กกันนะคะ เสร็จแล้วก็แม็ก อันนี้มาข้างหน้า อันไหนข้างหน้าวะ อันนี้ดิ แม็กสักสามอันแล้วกัน ตรงนี้นะคะอันแรก ต่อไป เอาใหม่ อันแรกค่ะ ต่อไปตรงกลางอันที่สอง อันที่สามค่ะริมสุดตรงนี้นะคะ โอเค เรียบร้อยแล้ว แพ็คพัสดุนะ เรียบร้อย โอเคค่ะ พัสดุอันนี้นะคะ ต้องไปส่ง นี่ สำหรับคลิปแพ็คพัสดุนะคะ รีวิวของเบญกรเจริญพุทธิวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ